ค่ะ วันนี้ จะมาตัดหญ้าค่ะ พอดี อืม หญ้าตรงร่องไส้ไก่อะค่ะ เริ่มรกแล้วค่ะ ก็เลยจะมาทำความสะอาดร่องไส้ไก่นิดนึงค่ะ เตรียม เนี่ยค่ะ เตรียมเครื่องตัดหญ้าเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเราจะไปตัดฝั่งนู้นกันนะคะ ฝั่งนู้น ตรงร่องไส้ไก่อะค่ะ เพราะว่ามันรกแล้วมองแล้วมันไม่สะอาดสะอ้านนะคะ ก็เลยว่าจะตัดทิ้ง ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราค่อยๆตัดค่ะ เพราะว่าเหนื่อยก็หยุดอะไรเงี้ยค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร เพราะเราค่อยๆทำ เราไม่ได้หักโหมอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆตัด แล้วพอมันเตียนแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตัดหญ้าค่ะ ได้ไปแถบหนึ่งแล้วค่ะ เหลือแถบนู้นน่ะ เดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บหนึ่ง แล้วก็จะตัดเพิ่มไปอีกค่ะ ตอนนี้ก็ โล่งนิดหนึ่งแล้วค่ะ ทำความสะอาดสวนนิดหนึ่งค่ะ วันนี้ว่างๆ หลังจากทำภารกิจที่บ้านเสร็จก็ ออกมานาค่ะ พี่พี่น้อง เออ ทีนี้ก็จะทำความสะอาดสวนนิดหนึ่ง อืม น้องกบ น้องกบก็โอเค <laughs> ได้ยินเสียง เอ่อ ได้ยินเสียงไอ้เนี่ยค่ะ ได้ยินเสียงเครื่องค่ะ เงียบเลยไม่กล้ากระดุกกระดิกยืน แล้วก็นั่ง แล้วก็นอน พอเสียงเครื่องตัดหญ้าเงียบ เขาก็ ดุบดิบดุบดิบต่อ <laughs> เขาคงตกใจ ไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไร เพราะว่าอยู่กลางทุ่งนาเขาก็เลยไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรอะค่ะ ดูดิ <laughs> โอเค เดี๋ยวตัดหญ้าต่อกัน กินข้าวมื้อเที่ยงกันค่ะวันนี้ ไม่รู้จะทำอะไรกินมีปลาเหลืออีกตัวหนึ่งเมื่อเช้าทอดค่ะ ตอนเที่ยงทำอะไรรู้ไหมคะ ตอนเที่ยงทำปลาราดพริกค่ะ ก็น่าจะอร่อยนะ เพราะว่าเคยทำแล้วอร่อย เดี๋ยวต้องให้ยายชิม <laughs> แล้วก็ค่อยให้ยายบอกว่าอร่อยไหม <laughs> เนี่ยกำลังทอด กำลังทอด แล้วก็ กำลังจะตำเครื่องค่ะ <laughs> ครก ครกกระสากกำลังตำเครื่องเครื่องไว้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยชิมว่าอร่อย <laughs> หรือไม่อร่อย <laughs> แม่ยายบอกไม่ต้องไม่ต้องเผ็ดมาก ก็เอาแค่พอประมาณ อืมอืม เดี๋ยวจะทำให้เขากินกัน เพราะอามาบ้านค่ะ ก็เลยว่าจะทำปลาราดพริกให้อาเขากิน เมื่อเช้าก็ซื้อหมูไว้นะ แต่ยังคิดเมนูไม่ออก ก็เดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไรค่ะ นี่ค่ะ ปลาราดพริกค่ะ มื้อกลางวัน เสร็จแล้วค่ะปลาราดพริก ทอดเสร็จแล้วก็ราดพริกเลยค่ะให้คุณตาคุณยายทานข้าวตอนเที่ยงนะคะมาทานข้าวด้วยกันค่ะ